สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องในครัวนะครับ วันนี้จะมาทำแกงส้มปลากระพงนะครับ ก็ ดูแลวทำไม่ยากเท่าไหร่นะครับ นี่ทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการทำครั้งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะ ค่อยๆทำไปเลยแล้วกันครับ ส่วนผสมวันนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยที่ต้องเตรียมไว้ก็คือตัว ตัวพริกแกงส้มนะครับ ตัวนี้ ก็จริงๆนี้ผมซื้อมาแบบ สำเร็จรูปเลยนะครับ นี่พอเราได้มาก็ ตั้งนะครับ ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ น้ำก็ประมาณลิตรหนึ่งนะครับ ผมใส่เข้าไปแล้วก็ ใช้ตัว แกงส้มนะครับ ใส่เข้าไปถุงหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัว แกงส้มใต้นะครับ หาไม่ยากนะครับ อันนี้ก็ ใครชอบตัวไหนนะ หรือว่ามี ตัวไหนอร่อยๆแนะนำมาได้นะครับ ระหว่างนี้นะครับก็ จะทำตัว น้ำซุปก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็จะเอาตัว หน่อไม้ดองนะครับ เอาไป ลวกน้ำนะครับ สักนิดนึงนะครับ ลดความเค็มของมัน แล้วก็ผมพักเอาไว้แล้วนะครับ ก็เตรียมเครื่องเอาไว้ก่อนนะครับ หลักการเดี๋ยวตอนนี้เราจะมา พยายามทำแกงส้มให้มันเหมือนกับ รสชาติที่เรากินในร้านกันนะครับ นี่ก็เดี๋ยว ก่อนอื่นก็ตั้งตัว ซุปให้เดือดก่อนนะครับ พอได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็คงจะต้องปรุงนะครับ เดี๋ยวผมชิมก่อนนะครับว่า รสชาติมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัว แกงส้มนะครับ แล้วก็มีพริกมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าชิมแล้วยังไม่จัดจ้านก็เดี๋ยว ต้องใส่พริกเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ใครที่ชอบเผ็ดๆ โอเค อันนี้ผมใส่ตัว กะปินะครับ เข้าไปก็หนึ่งช้อนชานะครับ ตัวแกงส้มปลากระพงนะครับ ก็ หลักๆเลยก็เดี๋ยวใช้ตัว ปลากระพงนะครับ ผมก็ซื้อแบบที่เขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีปลากระพงนะครับ มีหน่อไม้ดองนะครับ ที่ต้องเตรียมไว้ ใบมะกรูดนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น เอ่อ เครื่องปรุงเลยนะครับ อันนี้ผมใส่ตัว น้ำปลานะครับ เข้าไปประมาณหนึ่งทัพพีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ปรุงซุปกันก่อนครับ ตัวความเปรี้ยวของแกงส้มนะครับ เราจะใช้ตัว มะนาวนะครับ แล้วก็เป็นตัวน้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้นนะครับ ก็เตรียมไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมใส่เป็นตัว น้ำตาลนะครับ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็ใส่ไปก่อนนะครับ มันน่าจะต้องออก หวานนิดๆนะครับ แล้วก็มีเปรี้ยวด้วยนะครับ แกงส้ม อันนี้ผมก็ต้องบอกว่า เพิ่งลองทำดูนะครับ ก็คงต้องใช้สูตรเดิมนะครับ ทำไปชิมไปนะครับ ตัวปลานะครับ จริงๆแล้วมันเป็น ส่วนผสมที่เราใส่สุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่า มันจะสุกเร็วอยู่แล้วนะครับ เรา ต้มไปนานๆแล้วมันจะยุ่ยด้วยนะครับ อันนี้พอน้ำได้ที่ในระดับหนึ่งนะครับ ผมก็เอาตัวหน่อไม้ดองนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ผม ซื้อมาถุงหนึ่งนะครับ ก็ใส่หมดเลยแล้วกัน อันนี้ผมต้มไปแล้วนะครับ ก็ต้มไปประมาณ สองน้ำนะครับ กลัวว่ามันจะติดเค็มมานะครับ ก็เลย เอาไป ต้มก่อนนะครับ พอน้ำมันได้ที่ในระดับหนึ่งนะครับ เราก็ ใส่หน่อไม้ดองเข้าไปนะครับ ชิมสักทีนะครับว่ารสชาติมัน ได้หรือยังนะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วมันยังขาดเปรี้ยวนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ใส่พวก น้ำมะขามเปียกอะไรเข้าไปนะครับ เดี๋ยวกะ ค่อยๆใส่ดูว่ามัน ต้องใช้เยอะหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมใส่ไปก่อน ใส่แล้วเราก็คนนะครับ ให้พวก น้ำตาลที่ใส่ไปนะครับ น้ำมะขามมัน เข้ากันนะครับ นี่ มีเครื่องแกงเหลือในถ้วยครับ เสียดายครับ ใส่เข้าไปอีก อันนี้ไม่ได้ทำหม้อใหญ่นะครับ อันนี้ส่วนผสมนี่ก็ต้องกะเอาตามปริมาณนะครับ อันนี้ใส่น้ำปลาเพิ่มไปอีกสัก ทัพพีนึงนะครับ จริงๆขนาดของตัว ซุปที่ทำไว้นะครับ ผมก็กะกะเอาจาก ปริมาณปลานะครับ ผมซื้อปลากระพงมาตัวเดียว แล้วก็ให้ ให้แล่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ง่ายด้วย แล้วก็ ไม่เอาหัวเอาหางนะครับ ก็เลยคิดว่าหม้อเท่านี้น่าจะพอแล้วนะครับ รู้สึกว่ายังหวานไม่พอนะครับ ก็ ใส่น้ำตาล เพิ่มไปอีกประมาณช้อนหนึ่งนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ รสชาติเนี่ยมันก็แล้วแต่นะครับ คือถ้าเกิดว่าลองชิมแล้วมัน รู้สึกว่าหวานไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เพิ่มนะ ผมรู้สึกว่ามันยังไม่พอครับ ก็ใส่เพิ่มไปอีก ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวคนนะครับ ให้มัน ละลายก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยชิมดูว่ารสชาติมันได้ที่หรือยังนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเรา ได้ส่วนผสมที่มันชัดเจนนะครับ เราใส่ทีเดียวนะครับ มันก็จะไม่เสียเวลาตรงปรุงตรงนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่ามือใหม่อย่างเรานะครับ แล้วก็ทำครั้งแรกซะด้วย ก็เดี๋ยวเรา ค่อยๆชิมไปครับ ไม่รีบ เพราะสุดท้ายครับ พอเราได้ซุปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวปลาเนี่ยใส่เข้าไปแป๊บเดียวครับ ก็ได้ที่แล้วนะ เพราะว่าพอต้มไปนานๆมันก็จะยุ่ยหมดนะครับ เรียกว่ามันจะเสียเวลาแค่ตรง ชิมน้ำซุปแล้วเนี่ยครับ ระหว่างนี้ก็เพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปนะครับ ผมก็จริงๆเติม น้ำมะขามเปียกเข้าไป เยอะเหมือนกันนะครับ เรียกว่าเดี๋ยวต้องเติมอีกเยอะเลยนะครับ เพื่อจะให้มันเปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ดไปเลยนะครับ ชิมแล้วรสชาติก็ เริ่มเจ้มจนขึ้นนะครับ เพิ่มน้ำปลาเข้าไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ปรุงไปชิมไปจนกว่าจะพอใจครับตรงนี้ ครับ เปรี้ยวไม่พอครับ น้ำมะขามเปียกต้องเข้าครับ พอรสชาติเริ่มได้นะครับ หลังจากใช้เวลาพักหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็จะเริ่มเร่งไฟนะครับ ขอแบบเดือดๆ พอร้อนได้ที่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ตัว ปลากระพงที่เตรียมไว้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ นี่ เนื้อปลาของเรานะครับ ก็หยอดเข้าไป พอใส่ตัว ปลาเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้มันจะ เรียกว่ามันจะคนยากแล้วนะ ก็ อาศัยคนเบาๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปลามันจะเละนะครับ ผมถึงได้พยายาม ปรุงรสชาติให้มัน เข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่เนื้อปลา จากนั้นก็เดี๋ยวรอดูครับ ตัว ปลามันก็จะค่อยๆสุกครับ สีก็จะเริ่ม อมเหลืองอมส้มนะครับ ก็น่าจะได้ที่แล้วนะปลากระพง ระหว่างนี้ก็ เตรียมใบมะกรูดนะครับ เราก็ เด็ดมาเป็นชิ้นๆ แล้วก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เพิ่มความหอมเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จริงๆแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ลองชิมดูนะว่า ยังต้องใส่อะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าถ้าใครชอบเปรี้ยวๆนะครับ ก็ เติมน้ำมะขามเปียกนะครับ หรือว่ามะนาวเพิ่มมาได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ใส่มะนาวเลยนะ เพราะว่า หมดครับ หมดพอดีนะครับ เลยไม่ได้ใส่เข้าไปเพิ่มนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ แกงส้มปลากระพงเรานะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ